เราอยู่ในเว็บตูนนะคะ ไม่ได้มาเล่นเกมค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะคะ ก็อยู่ในเรื่อง Love You คุณมนุษย์หมาป่าที่รัก ก็จะอ่านเรื่องย่อนะ เมื่อบราเธอร์หนุ่มน้อยหน้าใสสุดเคะมีความลับบางอย่างที่ต้องปกปิดมาคือเขาเป็นลูกครึ่งมนุษย์หมาป่า แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนคุณเด็กซินที่ทำเรื่องนี้ออกมาให้เราอ่านนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพากให้นะ ไม่ได้พากนรกด้วย Love You คือมนุษย์หมาป่าที่รัก อี พี หนึ่ง พบเจอซอซอติ๊กตอกติ๊กตอกฮ่าว่างจังฮะ เฮ้เฮ้เออ นี่แคท ขาแม่ แม่จะให้คนมาเช่าบ้านเพิ่มนะ เราจะได้มีรายได้เพิ่มไง เอาอีกแล้วเหรอ แม่ แล้วเรื่องห้องล่ะ มีเหลือเหรอ เหมียวนะ ไม่ต้องห่วง แม่หาวิธีได้นะ ไม่แห้วแบบครั้งก่อนก่อนนะโอเค ตามใจแม่เลย หนูไปนอนก่อนนะ ฝันดีจ้า ค่ะ ปัง ว่าแต่ทำไมพ่อหนุ่มนั้นยังไม่มาอีกนะ ดึกขนาดนี้แล้ว แครกเออ ขอโทษที่มาช้านะครับ พอดีรถติดระหว่างทางนะครับ ไม่เป็นไรถอดฮู้ดแล้วเช็ดก่อนสิ น่ารัก ไม่ไม่เป็นไรครับ แล้วห้องล่ะครับ ไปที่ห้องนอนแคทก่อนสิจ้าอยากได้เป็นลูกเขยจ้ะอะครับรูเมทละ เข้าใจผิดอย่างแรง ขึ้นไปทาง ขึ้นบันไดไปทางขวามือก่อนนะ ขออภัยนะคะที่อ่านผิด เจอแล้วครับแคทมีใครอยู่ไหมครับ เปิดไฟหน่อยดีกว่าคาฟี่รูเมทผู้หญิง แต่ก็น่ารักดีแฮะ แต่ถ้ามีรูเมทแบบนี้ ความลับอาจจะแตกได้ ความลับที่ว่าคือแต่มีหูมีหางนะสิอ้าวแล้วเตียงเราล่ะ คงต้องใช้ผ้าปูแล้ว คุณภาพแย่จริงๆหืมอิบหายและ ตื่นมาเห็นพอดี เออเงียบๆ และฟังผมก่อนนะกรี๊ด To be continue อ่านจบแล้วอย่าลืมกด เอ่อ รูปหัวใจกับเรทให้เขาด้วยนะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจผู้เขียนและเรตติ้งให้ด้วย ให้กับคนเขียนเด็กซินคนนี้นะ ก็คุณเด็กซินคะ อย่าแบนหนูเลยนะ หนูแค่ชอบเรื่องของคุณแล้วก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นฟัง งั้นก็แค่นี้นะ ไปละ ไป